ค่ะ วันนี้วันที่ 9 เดือน 9 มาดูพริกโซนเนี้ย ไม่ค่อยจะเวิร์กเท่าไหร่ นอกจากแถวนี้ แถวนี้ประมาณ 45 หลุม หลุมละสองต้นกล้า อันนี้เป็นพริกเทอร์โบ ซื้อมาแบบจริงๆ ไม่ได้ตั้งใจซื้อพริกพันธุ์นี้นะ ซื้อไอ้ซูเปอร์ฮอต แล้วทีนี้ซอง เมล็ดซองมันเขียนว่าเทอร์โบ มันปนมา เนี่ย เม็ดพริกโตสวย เพิ่งจะเจอฝน 3 วันก่อนเนี่ย แทงยอดมาใหม่ แล้วก็มีดอกมาใหม่ คราวก่อนเก็บไปสองรอบ รอบละประมาณ 4 กิโล 4 กิโล 3 กิโล เดี๋ยวให้ดูด้านนี้ ที่มันสุกเยอะๆ เนี่ยนะ ใช้ได้อยู่นะ พริกพันธุ์นี้ ความดกเขาโอเคนะ เม็ดเขาจะเป็นแบบนี้ จะอ้วนๆ คล้ายๆ กับจินดา คล้ายๆ กับจินดา นี่ นี่ สวยนะเนี่ย อันนี้สวย ใช้ได้นะ ก่อนสุกเม็ดจะแบบนี้ คล้ายๆ กับซูเปอร์ฮอต เป็นบริษัทศรแดงเหมือนกัน ด้านโน้นซูเปอร์ฮอต เดี๋ยวพาไปดู ตายไปครึ่งอะ รอดที่มันดูดีประมาณ 40-50 ต้น จาก 607 ต้นเนาะ 6 หรือ 700 ต้นนี่แหละ เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม 600 ไม่ใช่ 700 ถ้านับแถวนี้ด้วย แล้วของอัมพวา 700 เนี่ยนะ สวย พริกพันธุ์นี้สวย น้ำหนักดีด้วย เก็บง่าย เก็บง่าย ด้านนี้ นี่สวย เม็ดสวย นี่ สีแดง แดงสด อันนี้ก็สวยนะ ประมาณสักต้นเดือน 10 น่าจะแบบเริ่มที่จะโตเนาะ เนี่ย มันจะมีเม็ดและดอกเล็กๆ เนี่ย อันนี้ก็สวยนี่ อันนี้สวย ใช้ได้ เม็ดจะเป็นแบบนี้ พอต้นกล้าเขาตายก็ พอดีเพื่อนพี่คนไทยให้เมล็ดข้าวโพดมา ปลูกไม่เวิร์ก มันต้องพ่นยาให้เขา นี่ด้านนี้ก็สวย หนอนลงข้าวโพด สวย เดี๋ยวให้ดูเม็ดนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเก็บ วันนี้คงไม่ทันละ 5 โมงครึ่งละ ถ้าเก็บไปก็ได้นิดเดียวเอง ยุง เมื่อกี้เก็บพริกซูเปอร์ฮอตได้ประมาณ 1 กิโลนะ เม็ดเขาสวย อวบ คล้ายๆ กับจินดาเลยนะ สวย สวยดีด้วย ชอบ มันเป็นพันธุ์ผสม สวยนะ สวย สวยดี ด้านนี้นะ กิ่งมันโน้ม แต่ก่อนดก พอดีเก็บออก มันก็เลยเหลือแค่นี้ เก็บออกก็ไม่เยอะหรอกนะ เพราะว่าเม็ดพริกกิ่งมันโน้มก็เนี่ย มันก็จะมีไม่กี่เม็ดหรอก แต่มันปลูกสองต้น มันก็เลยโน้มลงมา มันก็เหมือนดกดก แต่จริงๆ ไม่ค่อยดก ด้านนี้ปลูกหลุมละสองต้นนะ ด้านนี้ สวยใช้ได้ ถึงนี้ เดี๋ยวให้ดูพริกขาว พริกขี้หนูขาว 5 โมงครึ่งแล้วเนี่ย จะกลับแล้วนะ เม็ดมันยาว เก็บพันธุ์ แล้วก็มีแบบซอง นี่มันกลายพันธุ์ เป็นสีเขียว นี่เป็นสีเขียว เม็ดขนาดนี้สวย เนี่ย เม็ดขนาดนี้กำลังพอดี เม็ดนี้ก็สวย เมื่อกี้เก็บไปได้นิดเดียวเอง เก็บไปทำน้ำพริก เนี่ย เจอฝน ตั้งแต่เดือน 7 จนถึงเดือน 8 ขาดฝน แล้วก็มาช่วงวันที่ 13 14 ตกนิดเดียว นอกนั้นก็ยาว แล้วเพิ่งมาตกประมาณ 3 วันก่อน เนี่ย ตาย ตายนะ แถวนี้แย่นะ แล้วก็เอาต้นมะละกอมาปลูกเป็นร่มเวลาเก็บพริก เดี๋ยวให้ดู อันนี้พริกขี้หนูซุปเปอร์ฮอตเนี่ยนะ เม็ดมันจะยาวเรียว อันนี้มันจะเม็ดอวบ ถ้าเป็นเทอร์โบ อวบคล้ายๆ กับจินดา เดี๋ยวจะเก็บเทียบเม็ด เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ไปเอา พอดีเอาไปเก็บ เนี่ย เอาเม็ดแดง อันนี้เป็นเทอร์โบนะ เป็นเทอร์โบ เทอร์โบ เก็บไปเทียบให้ดู ความแตกต่างของเม็ดเขา เดี๋ยวนะ หาด้านนี้ เอาสีเขียว เนี่ย เม็ดมันจะนี่ อันนี้ซุปเปอร์ฮอตนะ นี่ซุปเปอร์ฮอต อันนี้เทอร์โบ เทอร์โบนะ เดี๋ยวให้ดู เอาที่มันสุก มีปะ เมื่อกี้เก็บไป อันนี้ก็ซุปเปอร์ฮอต นี่เห็นเม็ดแดงๆ แดงๆ ส้มๆ เม็ดมันจะยาวเรียว เดี๋ยวเอาวางไว้ จะเห็นได้ชัด เดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้เป็นเทอร์โบ อันนี้ซุปเปอร์ฮอตนะ จะต่างกัน มันจะยาว ถ้าต้นสมบูรณ์มันก็จะเม็ดโตนะ ซุปเปอร์ฮอต นี่นะ อันนี้เก็บมาให้ดูใหม่ นี่ อันนี้คือต้นมันสมบูรณ์ เม็ดมันจะยาว อันนี้ซุปเปอร์ฮอต นี่เทอร์โบ มันจะอวบ คล้ายๆ กับจินดา จินดาแดง จินดาแดง บางทีปลูกจินดาแดงไปเนาะ มันก็ต้นมันสมบูรณ์ มันก็แบบอวบ ยาว ถ้าต้นไม่สมบูรณ์มันก็จะสั้น อันนี้ซุปเปอร์ฮอต ซุปเปอร์ฮอต ที่ดูดีก็แค่นี้แหละ เนี่ย โซนนี้ ด้านโน้นสี่ห้า ด้านนี้ก็สี่ห้า สี่ห้า ด้านนี้ก็ 10 ด้านโน้นก็สี่ห้า โซนนี้ถ้าดูดีก็ประมาณ อ่ะ ไม่เกิน 30 ต้นนะ แล้วก็ไม่ค่อยดก ไม่เหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วดก อากาศร้อน ขาดฝน อาจจะมีส่วน แล้วก็ต้นกล้าตาย นี่ด้านนี้ ด้านนี้ แล้วก็ปลูกแทรกไอ้แมงลัก ว่าจะเอาเมล็ดพันธุ์ก็เก็บไปมั่งแล้ว แต่ต้องรื้อออก อันนี้ก็มะละกอ เสียดายตอนที่ลงนะ ไม่ได้คลุมอะไรให้เขาเนี่ย ไม่ทันหนาว หนาวก็จะมาแล้วเนี่ย อันนี้คือซุปเปอร์ฮอต ซุปเปอร์ฮอตไม่ค่อยแจ่ม ส่วนอัมพวา เดี๋ยวพาไปดูด้านนี้ ตายสามแถว แถวละประมาณ 45 45 หลุม หลุมละสองต้น ประมาณน่าจะ 100 150 160 ต้น ตาย เดี๋ยวจะให้ดูเม็ดที่เขาแดงๆ แล้วก็เขียวๆ อันนี้ยังเป็นซุปเปอร์ฮอตอยู่ ซุปเปอร์ฮอตด้านนี้โอเค น่าจะประมาณห้าหกต้น ด้านนี้โอเคเนี่ย ต้นที่สมบูรณ์ แต่เม็ดมันเล็ก เดี๋ยวให้ดูอันนี้ พริกอัมพวา อันนี้พริกอัมพวา ดินตรงนี้มันก็ปลูก 7-8 ปี มันก็อาจจะมีส่วนทำให้เม็ดพริกไม่ค่อยโต แต่ก่อนเคยปลูก 5 ปีจะเม็ดโตแล้วก็อวบ อันนี้ก็เม็ดโตเหมือนกันนะ มันจะยาว กี่เซน 5 ถึง 6 เซนได้ปะ ไม่ได้เอาไม้บรรทัดมาวัดเนาะ เดี๋ยววันหลังจะลองวัดดู อันนี้ต้นที่สมบูรณ์ เดี๋ยวให้ดูเม็ดแดง สีแดงสวย ตากพริก ทำพริกแห้ง เอาไปทำพริกแห้งนี่สวยนะ ความดกใช้ได้นะ อันนี้พริกขี้หนูอัมพวา สายพันธุ์อัมพวา นี่ปลูกสามแถว ไม่ work work ประมาณด้านโน้นห้าหก หก ประมาณ อ่ะ โซนนี้ประมาณสัก 20 ต้น ไม่เกิน 20 มากสุดก็ 21 22 เนี่ยนะ เม็ดสวย ปีหน้าวางแผนใหม่ ปีหน้าอาจจะด้านนี้ไม่ปลูก ไปปลูกผักพวกฟักทองพวกอะไรอะ ฟักหอมอะไรอย่างเงี้ย ด้านนี้อาจจะปลูก แล้วจะไปลงพริกโซนโน้น จะไม่ลงคะน้าเดือน 11 12 ไอเดือน 9 เดือน 10 พูดผิด พอปลูกเดือน 9 เดือน 10 เดือน 11 12 มันก็พอมีกินเนาะ ผักหน้าหนาว คิดว่าจะไม่ปลูก จะทิ้งดิน โซนนี้จะทิ้งดิน ที่ทิ้งไปสักปี 2 ปี ก็อาจจะปลูกพริกด้านนี้ ด้านโน้นก็ทิ้งดินไป ไม่รู้ว่าจะทำทันไหม มันมีปัญหานิดนึง เพราะว่าอายุเริ่มเยอะแล้ว มันจะอาจจะบางส่วนอาจจะลดพื้นที่ลง มันก็คิดไว้เนาะ วางแผนทุกปี แต่ผิดพลาดทุกปี นี่ชอบนะ อันนี้พริกขี้หนูอัมพวา สวย ใช้ได้ ใช้ได้ นี่ อันนี้ก็อัมพวา ดูสภาพละ เดือยไก่ก็ไม่ค่อย work แย่ ที่ดูดีก็นี่ ต้นนี้แหละ เม็ดใหญ่ด้วย นี่เห็นไหม ตรงนี้ใหญ่ โต ทำพริกแห้งสวย สีสวย คล้ายๆกับจินดา สีสวยพอๆกัน ไม่ทนโรคเหมือนกัน เดือยไก่กับจินดาแดงไม่ทน ความเผ็ดก็เหมือนกัน ใช้ได้ ไม่ค่อย work เนี่ย ตาย มะเขือก็ไม่ค่อย work ต้นโน้น ด้านโน้น ปล่อยให้เป็นมะเขือเหลืองไปเลย เดี๋ยวดูพริกขี้หนู เนี่ย พริกพันธุ์นี้ ปลูกตั้งแต่เริ่มที่จะปลูกพริกใหม่อ่ะ ปี ค.ศ. 15 15 16 เนาะ 10 กว่าปีได้เนาะ มันจะกลายพันธุ์ ความเผ็ดใช้ได้ แล้วก็ตายเหมือนกัน ไม่ทนโรค ไม่ทนโรคเลยแหละ มันคล้ายๆกับจินดา จินดาสมัยก่อนนะเนี่ย ไม่แน่ใจ ออเดอร์ก็มีนะ น้องแม่บ้านเขาก็ชอบอยู่นะ แต่ทีนี้ที่สวนทำไม่ได้ มีปัญหา เดี๋ยวดูพริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงก็เหมือนกัน อยากจะทำพริกแห้งกะเหรี่ยงนะ ทำกินเองนะเนี่ย นี่ไม่ work น้องแม่บ้านก็ถามมา ก็ยกเลิกไป ปีนี้ยกเลิกออเดอร์ไปด้วย เอ้ย ไปเยอะเหมือนกัน ไม่ใช่ไปด้วย ยกเลิกไปเยอะ พุทรา พุทราตรงนี้ค่อนข้างดี แต่ในกระถางเจอความร้อนไปแล้ว แห้งนะ อันนี้พริกกะเหรี่ยง เพิ่งจะมา บางคนก็เรียกพริกป๊อปเนาะ ชอบเม็ดแบบนี้ อวบดี บางคนก็เรียกพริกส้ม มันจะเป็นสีส้ม สีส้มก่อนที่จะแดง ถ้าแดงจัดมันก็จะอะไรนะ มันจะเน่าได้ เปื่อยๆ ใช่ไหม เก็บไปทำน้ำพริกกัน เดี๋ยววันหลังจะเอามาเก็บไปทำพริกแห้ง อยากได้พริกแห้งกะเหรี่ยงนะจริงๆ แต่ไม่ค่อยเวิร์ก 3 ปีได้มั้ง ตั้งเนี่ย ไม่รู้ปีไหน 3 ปีก่อนปะที่ปลูกทุ่งนา รอดมาได้แค่เมล็ดพันธุ์ ปีที่แล้วก็ไม่เวิร์ก ปีนี้ก็ไม่เวิร์ก ไม่รู้อะไรนักหนา นี่พริกพันธุ์นี้ก็กลายพันธุ์ เป็นพริกแบบดั้งเดิมได้มาจากพี่คนไทย เนี่ยแถวนี้ที่พูดกันเมื่อกี้ว่ามีออเดอร์เข้ามา แต่ทีนี้ปลูกไม่ได้ ไม่เวิร์ก เนี่ย เม็ดมันจะเล็กๆ เรียวๆ แล้วก็เป็นช่อคล้ายๆ กับจินดาแดง แต่เม็ดมันจะเล็กกว่าจินดาแดง สภาพวันนี้อากาศร้อนอะ ด้านนี้ก็ปลูกฟักทองไม่เวิร์กเลยเนี่ย ปีนี้อากาศร้อนนะ ยอดฟักทองไม่อวบ ด้านนี้ก็จะเป็นมะเขือคืน มะเขือคืน อันนี้ตะไคร้ปลูกแค่สามกอ สี่ เออ สี่กอ เอาไว้ทำกับข้าว กอสวยด้วย ดินดีด้านนี้ แต่ต้องรีบเก็บพริกกัน จะค่ำแล้ว เก็บอันนี้ไปทำพริกแห้ง เสียงนกกระปูด ญี่ปุ่นก็มีเสียงนกกระปูดนะ เก็บสีแดง ถ้าเก็บสีนี้ไป ทิ้งไว้มันนาน ใช้เวลา 2-3 วัน แต่ถ้าเป็นพริกซูเปอร์ฮอต ทิ้งไว้แค่คืนหนึ่งเนี่ย ก็แดง จินดาแดง ทิ้งไว้เป็นอาทิตย์ก็ไม่แดง อย่างนี้เก็บไปได้ เขาให้ดูพริกที่เก็บมาเมื่อกี้ อันนี้น่าจะไม่เกิน 1 กิโลครึ่งเนาะ 1 กิโลกับ 5 ขีด 500 กรัมเนี่ย เดี๋ยวทิ้งไว้มันก็จะแดงเอง สีสวยใช้ได้ อันนี้เป็นพริกขาว พริกขี้หนูขาวนะ เป็นสีนี้ ทำน้ำพริกแจ่วบอง